เรื่องของการลงทุนสะท้อนมาที่ตลาดหุ้น และก็ตอนนี้นะคะเริ่มมีสินค้าโภคภัณฑ์ค่ะที่เริ่มมามีบทบาทมากขึ้นนะคะก็คือเรื่องของน้ำมันค่ะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่คือน้ำมันร่วงลงไปถึง 4% นะคะน่าจะเป็นผลมาจากการติดตามดูสถานการณ์ในสหรัฐค่ะก็คือการประชุมนะคะในการดีเบตสำหรับคุณฮิลลารีคลินตันและก็นายโดนัลด์ทรัมป์เขาบอกว่าจะมีผลต่อการขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมาด้วยดังนั้นน้ำมันอาจจะมีการขายออกมาค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามนะคะเรื่องของความเคลื่อนไหวของน้ำมันจะเป็นอย่างไรค่ะกับคุณเอกพิทยา เอี่ยมคงเอกกรรมการผู้จัดการบล.เอกเพื่อการลงทุนค่ะสวัสดีค่ะคุณเอกพิทยาค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพูดถึงราคาน้ำมันสัปดาห์นี้ค่อนข้างมีหลายปัจจัยนะคะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของโอเปกด้วยการประชุมเขาบอกว่าไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับประเด็นน้ำมันแต่ว่าน้ำมันมันร่วงลงมาเยอะแล้วนะคะโอกาสที่จะลงไปหรือว่าปรับตัวแย่ลงไปกว่านี้จะมีไหมคะ
ครับคือภาพใหญ่ของ commodity นะครับในปีนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นภาพขาขึ้นนะครับเอาภาพใหญ่ก่อนสังเกตให้ดีนะครับ30
ค่ะ
ปีก่อนที่ราคาน้ำมันตกเนี่ยทองคำก็ตกใช่ไหมฮะทองคำตกมาก่อนด้วยนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันตกแล้วก็
ค่ะ
commodity อื่นๆก็ตกหมดนะครับ ถ้าเราไล่ดูให้ดีราคาน้ำมันเริ่มฟื้นตัวตั้งแต่ปีที่แล้วทองคำก็ฟื้นตัวก่อนนะครับและในปีนี้เนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับ commodity ที่เป็นแบบ สินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยอื่นๆเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวเพราะฉะนั้น ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเทรนด์ใหญ่เนี่ย ราคาน้ำมันจะไม่น่าจะกลับไปที่บริเวณต่ำเหมือนเดิมอันนี้คือเทรนด์ใหญ่นะครับส่วนระยะสั้นก็อย่างที่เราทราบข่าวก็คือเรื่องของกลุ่มโอเปกที่มีการตกลงกันเพราะระยะสั้นราคาน้ำมันเนี่ยมันเป็นเรื่อง
ค่ะ
demand supply ถ้าเขาตกลงกันไม่ได้ว่าจะ
ค่ะ
ควบคุมกำลังการผลิตราคาน้ำมันก็ไม่มีการปรับตัวขึ้นอันนั้นแค่นั้นเองครับอันนี้คือภาพระยะสั้นแต่ภาพใหญ่เนี่ยผมยังเชื่อว่าสินค้าโภคภัณฑ์โดยรวมเนี่ยปีนี้เนี่ยเทรนด์ยังเป็นขาขึ้นครับ
ค่ะ ก็แสดงว่าน้ำมันนี่ยังมีโอกาสที่เราจะเห็นตัวเลขประมาณเท่าไหร่คะสำหรับการเคลื่อนไหวของเขาค่ะ
คือจุด rebound ในปีนี้เนี่ยนะครับก็มีผู้สันทัดกรณีหลายคนประเมินไว้ว่าควรจะเห็นประมาณ50หรือ60ดอลลาร์ต่อบาร์เรลซึ่ง50เราเห็นแล้วนะครับก็ต้องไปดูว่ามันจะเห็นอีกรอบหรือไม่ส่วน60ดอลลาร์ต่อบาร์เรลถ้าพูดในภาพใหญ่เป็นไปได้นะครับเนื่องจากว่าถ้าดูจุดสูงสุดของราคาน้ำมันใน
ค่ะ
ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ110ถึง120ดอลลาร์ต่อบาร์เรลช่วงที่ประมาณสัก2ปีที่แล้วจุดต่ำสุดเมื่อมกราคมปีนี้อยู่ที่ประมาณ27 26ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับถ้าเราวัดครึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็เกิน60ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับซึ่งตัวเลขดังกล่าวผมคิดว่ามันเป็นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับสำหรับอิทธิพลดังกล่าวเนี่ยถึงแม้จะกระทบต่อการลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเราเนื่องจากกลุ่มน้ำมันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
weight น้ำหนัก Market Cap ของ SET Index ค่อนข้างมากแต่ถ้าเราดูตลาดวันนี้ให้ดีนะครับ ลงไม่เยอะนะครับ ลงแค่4จุดในหน้าขณะที่เราคุยกัน
ค่ะ
และปริมาณการซื้อขายก็ drop ลงแต่ drop ลงไม่มากนะครับซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีครับว่าตลาดเราก็ยังพยุงตัวยืนอยู่ได้ครับ
ค่ะดังนั้นพวกหุ้นใหญ่ๆในกลุ่มพลังงานจะโดนผลกระทบไหมคะเพราะว่าพอน้ำมันระยะสั้นคนอาจจะเริ่มการขายหรือว่าไม่อยากจะถือไปดูระยะยาวอาจจะมองไกลไปหน่อยค่ะ
จริงๆสัปดาห์นี้เนี่ยในคีย์ที่ผมบอกลูกค้าผมเนี่ย
ค่ะ
ก็คือว่าผมจะเป็นลักษณะของการเล่นเก็งกำไรตัวเล็กมากกว่าเนื่องจากตัวใหญ่เราเล่นรอบนึงไปแล้วจาก 1,400 ไป 1,500 เนี่ยนะครับ หลังจากสัปดาห์นี้เราถึงจะคีย์ต้องกลับไปดูว่าตัวใหญ่กลุ่มไหนจะมาซึ่งหนึ่งในหลายกลุ่มที่เรากำลังจับตาดูอยู่ก็คือกลุ่มพลังงานครับอย่างที่ผมบอกเหตุผลไปก็คือว่าในภาพใหญ่ผมยังคิดว่าเทรนด์ของ
ค่ะ
commodity ยังเป็นขึ้นนะครับและกลุ่ม ใหญ่ๆกลุ่มอื่นเนี่ยอย่างเช่น ICT เนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีผลกระทบเรื่องของ 4G เรื่องค่าใช้จ่ายที่เริ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะครับธนาคารก็ต้องรอเศรษฐกิจฟื้นตัวเพราะฉะนั้นพลังงานก็จะมี potential เพียงแต่ว่าไม่ใช่สัปดาห์นี้ครับ
ค่ะก็แสดงว่าให้จับตาดูหุ้นตัวไหนไว้ดีคะสำหรับพลังงานจะได้เป็นเรียกว่าขึ้นไว้เลย
เฉพาะสัปดาห์นี้ต้องหันมองหุ้นเล็กครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดจะรีบจับพลังงานตั้งแต่แรกตั้งแต่สัปดาห์นี้เนี่ยถ้าให้ซื้อตอนหุ้นลงนะอย่าซื้อตอนหุ้นขึ้น
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ก็ต้องดูหุ้นกลุ่มถ่านหินเป็นหลักก่อนครับแล้วค่อยดูพลังงานต้นน้ำหลังจากมีการลงมาก่อนครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะคุณเอกพิทยาค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ